แล้ว มันเลี้ยวจะพอน้ำเย็นไปกินแล้วเนาะ โอ้ ว่าหลุดเรื่องแว่นตาดีไหม เคยพูดแล้วน่าสกุลนะ สวัสดีครับ เราสวัสดีคุณแม่จำเนียนครับอืม เออเออก็ดีเกียรติ สวัสดีคุณแม่ทัศนาครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ หลังจาก คุณแม่แตนไปเรียนซองมาแล้วเขาก็ ซองครับวันนี้ แบ่งไป เพราะว่าเขาจะเดินทางไปกทมแต่ว่า ขึ้นแต่เสาจะไม่หอดอ้าว ไปเลิกๆไปเลิกๆเมืองกับเสาคนนี้
ไปยังก็รอบนั้นเลย
ไปงานเนี่ย
เก้าวันที่สิบเจ็ดนั่นเนาะ
สวัสดีคุณแม่ทุเรียนครับป้าไม่เจอกันใจ ทำงานมาเรียบร้อย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ซองพี่ซอง ก็จะบอกบุญพี่น้อง ขอเรียนเชิญร่วมบุญมหากฐินและอุปสมบท เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ ดุล เนียงมัจจา ณบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่หนึ่งตำบลห้วยเตยอำเภอสงจังหวัดขอนแก่น เอาเขาบ่ต้องพิมพ์บัตรเตยกันเลยมา
มูนี่เนาะ
ฮะ
บอกมูเหรอ
โมไหนโมเฮาเหรอ
มันมีบ่ได้หัน
นี่
หมู่ที่หนึ่ง